สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกนะครับกับ การ สอนการใช้เครื่องมือ โปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนโปรแกรม การใช้เครื่องมือ เขาเรียกว่าการใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือคล้ายๆกับเครื่องมือ Selection Tool นะครับ ที่คลิปก่อนได้สอนไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามารู้จักกับเครื่องมือนี้เลยกันเลยแล้วกันครับ เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้นะครับในการ select selection ภาพเหมือนกันกับเครื่องมือเอ่อ Marquee Tool นะครับ หลักการของมันก็ง่ายๆครับ ซึ่งเครื่องมือนี้มันจะมีให้เลือกใช้อยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปที่รูปแบบรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบนี้ที่เป็นรูปแบบวงกลมนะครับ มันจะ เป็นการ selection ภาพตาม ความต้องการตามอิสระของเราเลยนะครับ มันจะ ไม่ได้ล็อกอะไรให้เรา นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแล้วกัน สมมติผมจะคลิกนะครับ คลิกแล้วก็ลาก ลาก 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 จะเห็น จะเห็นว่ามัน มันเป็น มันจะมีเส้นตาม ที่เราลากไปนะครับ ปึ๊บ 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 จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ สมมติเรา เราเสร็จแล้ว เราก็ปล่อย มันก็จะได้เป็นการ select ภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่สองนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นตัวเหลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการ select ภาพ ที่เป็นเส้นตรงนะครับ อย่างเงี้ย เราพอเราจะ select นะครับ เราก็กด แล้วก็คลิก มันจะเป็นเส้นตรงให้เราแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ นี่ข้อดี มันก็จะได้เป็นรูปเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่เป็นอิสระเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวที่สาม ตัวสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นการ select ภาพตาม ความต่างของสีนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะครับ เราผมก็แค่กดคลิกไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลาก เนี่ยจะเห็นว่ามันจะดูดตาม ขอบสีเลยนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ มันจะดูดไปดูดไปตามขอบสีเลย ที่มันมีความต่างกันมากๆนะครับ อืม อันนี้มันจะ มันก็จะมีความ รวดเร็วนะครับ แต่ว่า ความละเอียดมันก็จะ น้อยลงเหมือนกันนะครับปึ๊บนี่มันก็จะได้เป็น select แท่นภาพแบบนี้ครับ นี้เราก็สามารถปรับแต่งหรือว่าลบได้ ตามความต้องการของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ